ราคาปุ๋ยล่าสุดวันนี้ แนวโน้มปี 2566 ราคาปุ๋ยเคมีปุ๋ยยูเรียลดลงได้อีก เรามาติดตามข่าวสารราคาปุ๋ยล่าสุดในวันนี้นะครับ ซึ่งมีปรับลดลงนะครับหลายสูตรด้วยกันนะครับ ปรับลดถึง 10 ถึง 25 บาทต่อกระสอบเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละบริษัทนะครับ แล้วก็แต่ละสูตรนะครับ มีปรับลงอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับราคาซื้อขายปุ๋ยเคมีล่าสุดในวันนี้นะครับ ยี่ห้อปุ๋ยตากระต่ายบิน สูตรปุ๋ย 4600 ราคาเดิมนะครับซื้อขายอยู่ที่กระสอบละ 810 บาท ราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ 785 บาทจนถึง 800 บาทต่อกระสอบนะครับ ปรับราคาลดลงต่อกระสอบนะครับจะอยู่ที่ 10 บาท สำหรับสูตรปุ๋ย 16 20 0 นะครับ ราคาเดิมจะอยู่ที่ 960 บาท ราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ 910 บาทจนถึง 940 บาท ซึ่งปรับราคาลดลงกระสอบละ 20 บาทนั่นเองครับ สำหรับสูตรปุ๋ย 16 16 16 นะครับ ราคาเดิมจะอยู่ที่ 1,150 บาท สำหรับราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,095 บาทนะครับจนถึง 1,135 บาท ปรับราคาลดลงอยู่ที่กระสอบละ 15 บาทนั่นเองครับ สำหรับสูตรปุ๋ย 15 15 15 ราคาเดิมต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,120 บาทสำหรับราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,070 บาท จนถึง 1,110 บาทนะครับ ปรับราคาลดลงต่อกระสอบอยู่ที่ 20 บาทนั่นเองครับ สำหรับสูตรปุ๋ย 1688 นะครับ ราคาเดิมจะอยู่ที่ 890 บาท ราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ 850 บาท จนถึง 810 บาท ปรับราคาลดลงต่อกระสอบอยู่ที่ 10 บาทนั่นเองครับ ในส่วนของยี่ห้อปุ๋ยตาม้าบินนะครับ สูตรปุ๋ย 4600 ราคาเดิมจะอยู่ที่ 800 บาท สำหรับราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่กระสอบละ 755 บาท จนถึง 775 บาทนะครับ ปรับราคาลดลงต่อกระสอบจะอยู่ที่ 25 บาทนั่นเองครับ สำหรับสูตรปุ๋ย 15 15 15 ราคาเดิมจะอยู่ที่ 1,130 บาท ราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,080 บาท จนถึง 1,120 บาทนะครับ ซึ่งปรับราคาลงอยู่ที่กระสอบละ 10 บาทนั่นเองครับ มาดูยี่ห้อปุ๋ยตรามงกุฎนะครับ สูตรปุ๋ย 28 20 นะครับ ราคาเดิมจะอยู่ที่ 970 บาท สำหรับราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่กระสอบละ 940 บาท จนถึง 960 บาทนะครับ ปรับราคาลงอยู่ที่นะครับ 10 บาทต่อกระสอบนั่นเองครับสำหรับสูตรปุ๋ย 15 15 15 ราคาเดิมจะอยู่ที่ 1,110 บาท ราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,080 บาท จนถึง 1,100 บาทนะครับ ปรับราคาลงอยู่ที่กระสอบละ 20 บาทนะครับ สำหรับยี่ห้อปุ๋ยตารถเกษตรนะครับสูตรปุ๋ย 4600 ราคาเดิมจะอยู่ที่ 800 บาทสำหรับราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ 750 บาท จนถึง 800 บาทต่อกระสอบนะครับปรับราคาลงอยู่ที่ 20 บาทต่อกระสอบนั่นเองครับสำหรับยี่ห้อปุ๋ยตาเรือใบไข่มุกนะครับสูตรปุ๋ย 2577 ราคาเดิมจะอยู่ที่ 840 บาทสำหรับราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่กระสอบละ 800 บาทจนถึง 830 บาท ปรับราคาลงต่อกระสอบอยู่ที่ 10 บาทนั่นเองครับ สำหรับสถานการณ์ราคาปุ๋ยในช่วงนี้นะครับปุ๋ยยูเรีย 4600 นะครับมีปรับราคาลงสลับกันลงอย่างต่อเนื่องทั้งเจ้าตลาดและเจ้ารองนะครับมีแนวโน้มนะครับยังปรับลงอย่างต่อเนื่องแบบไร้ทิศทางนะครับก็จับตาดูกันต่อไปนะครับ สำหรับสูตรปุ๋ยอื่นๆนะครับตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็มีปรับลงมาใน1รอบซื้อขายตันละ200 บาทจนถึง500 บาทนะครับมีแนวโน้มราคายังคงลงต่อเนื่องนะครับและยังจะลงต่อไปอีกนั่นเองครับ สำหรับแม่ปุ๋ย 0060 นะครับแล้วก็ 18 460 นะครับทยอยปรับลงนะครับบางเจ้ากระโดดลงบางเจ้าลงทีละขั้นนะครับมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนี้นะครับไปอีกสักพัก สำหรับตลาดปุ๋ยนะครับร้านค้าทยอยปรับราคาลดลงหลังบางช่วงนะครับใช้ปุ๋ยน้อยลงนะครับหากฝนตกดีนะครับอาจได้มีขายกันอีกรอบนะครับ สำหรับราคาแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เท่ากันนะครับเนื่องจากค่าขนส่งและค่าการจัดการในส่วนของราคาที่จัดทำขึ้นมานี้นะครับเป็นราคาของพี่น้องเกษตรกรที่ซื้อในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับราคาซื้อขายในตอนนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างแล้วพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับสามารถแจ้งผมมาได้นะครับที่ช่องทาง Facebook นะครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้ YouTube นี้ได้เลยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ